Wat Hongratanaram ราชวรวิหาร ตอนนี้บูรณะอยู่ครับ
เดี๋ยวเชิญด้านนี้ก่อนครับผม นะก่อนที่เราจะเข้าไปชมนะที่วัดนี้เนี่ยนะครับที่เป็นวัดโบราณสมัยอยุธยาเช่นเดียวกันนะครับนะชื่อว่าวัดเจ้าสัวหงหรือว่าเจ้าขรัวหงนะเจ้าสัวก็คือนะเป็นคนสำคัญมากนะครับเพราะว่าเป็นวัดโบราณอยุธยาแล้วก็มาบูรณะในสมัยช่วงรัชกาลที่1นะครับเจ้าสัวหงเนี่ยท่านมีตำแหน่งเป็นพระพัสดาครับพระพอสำเภา นะแม่กาสอเสือดอเด็กขลาอาเลยพัสดาแปลว่าพี่เขย เป็นพี่เขยของรัชกาลที่1ครับ นะท่านเองค้าขายร่ำรวยนะคนก็เรียกว่าเจ้าสัวหงหรือว่าเจ้าขรัวหงนะครับ ขรัวก็คือคนที่มีอายุเยอะ อย่างเรียกคนเรียกขัวอินโคงขัวโตเนี่ยก็คือคนที่มีอายุเยอะอะไรเงี้ยนะครับ
หัวโต ไม่ได้เกี่ยวกับทางพระใช่ไหม
แต่ไม่ได้เกี่ยวคือส่วนใหญ่จะเรียกต่างหากอะไรเงี้ยครับ
เพราะ
บางคนก็ส่วนใหญ่จะเรียกพระผู้ใหญ่พอภายหลังอะไรเงี้ยครับ นะขรัวก็มาจากขรัวตาอะไรเงี้ยนะครับทีนี้นะวัดนี้เนี่ยนะครับก็เริ่มสร้างแต่ว่ามาวัดเนี่ยตั้งแต่รัชกาลที่1แล้วก็เริ่มทรุดโทรมนะครับนะทีนี้นะครับมาถึงในสมัยรัชกาลที่3ก็รับสั่งให้บูรณะใหม่แต่ว่าเนื่องจากวัดใหญ่มากนะครับพระองค์ก็เลยเห็นว่านะครับคนที่ผูกพันกันเพราะว่าเจ้าสัวหงเนี่ยนะครับก็นะต่อมาเนี่ยก็มีพระราชธิดาก็คือพระศรีสุริเยนซึ่งเป็นแม่รัชกาลที่2พระศรีสุริเยนทราเนี่ยนะครับหรือว่าพระศรีสุริเยนบรมราชินีเนี่ยนะครับท่านเองเนี่ยเป็นพระอัครมเหสีในรัชกาลที่2ทีนี้ลูกของพระศรีสุริเยนกับรัชกาลที่2ก็คือรัชกาลที่4กับพระปิ่นเกล้า ไล่ถูกไหมครับ
แต่จะไม่ถูก
คนนี้เป็นพี่เขยรอหนึ่ง
เป็นพี่เขยรอหนึ่ง
พี่เขยรอหนึ่งมาถึงแม่รอสอง
แม่รอสอง
แม่รอสองเสร็จปุ๊บแม่รอสองเนี่ยมีลูกคือพระปิ่นเกล้ากับรัชกาลที่ 4 สององค์นั้นก็เลยมาบูรณะวัดนี้
สองมีลูกเป็น รัชกาลที่สี่ ใช่ไหม
ตอนแรกเนี่ยรัชกาลที่4บูรณะพระองค์เดียวแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยท่านจะทรงให้น้องทำด้วย หมายความว่าอย่างเช่น นะ รัชกาลที่4เนี่ยปิดทองบูรณะวัดพนัญเชิงที่อยุธยา ท่านปิดทองนะฮะที่พระพักตร์คือไต่ขึ้นไปปิดทองที่พระพักตร์เลยหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง แต่ปรากฏว่าท่านจะเหลือทองส่วนหนึ่งคือไม่ได้ปิดหมดนะทั้งพระพักตร์คงทรงพระเหนื่อยมากอะครับคือปิดเป็นเปิดประเด็นนะว่าเนี่ยมาปิดทองเพื่อให้ช่างอะปิดตามแต่ทีเนี้ยนะปกติเราก็จะพระองค์ก็จะทรงปิดกระจายใช่ไหมปิดสัก 5-6 แผ่นอะไรเงี้ยแต่ท่านจะทรงรับสั่งว่าให้ทรงสั่งว่าเหลือพระศอส่วนคอ ให้เจ้าพระปิ่นเกล้าปิดด้วยนะครับเพราะว่า
ให้น้อง
ดวงแรงพระปิ่นเกล้าดวงแรง
ก็เลย
จริงๆแล้วมันมีนัยยะหลายอย่างที่ทำไมต้องให้พระปิ่นเกล้าครองราชย์ด้วยเพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงผนวดนานครับบวชนาน27พรรษา ทีเนี้ยมาครองราชย์ก็48เนี้ยเรื่องการเมืองเหตุการณ์บ้านเมืองอ่ะพระปิ่นเกล้าจะทรงพระปรีชาสามารถกว่า นะครับ ใช่การทหารการต่างประเทศต่อเรือรบเองหลักฐานสำคัญเดี๋ยวจะพาไปดูที่พิพิธภัณฑ์ว่าพระปิ่นเกล้าต่อเรือรบเองเป็นยังไง นะครับแล้วก็ทรงพระปรีชาสามารถทรงพระอักษรได้ภาษาอังกฤษนะครับภาษาท่านรัชกาลที่4ภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษา ลาตินครับ นะครับภาษาลาตินนะครับ เนี่ยนะครับเป็นอยุธยาที่งดงามแบบอยุธยาคลาสสิกเราจะไม่ค่อยเห็นอยุธยาแบบงดงามแล้วก็ที่สำคัญมีพระพุทธรูปสำคัญของลาวหนึ่งองค์นะครับนั่นคือพระแสนเมืองเชียงแตงครับพระแสนเมืองเชียงแตงเนี่ยหลวงพ่อพระแสนเนี่ยเราอาจจะไปรู้จักพระเสริมพระสุขนะครับพระสุขตกน้ำไปแล้วพระใสนะครับหรือว่าพระสายสอสระอายอยักษ์พระสายก็อยู่ที่วัดปทุมวนารามแต่ทีนี้เนี่ยนะองค์นี้ถือว่าเป็นภาพสำคัญประจำทางใต้ของลาวเรียกเมืองนั้นว่าเมืองจำปาสักครับ ลาวเนี่ยในสมัยรัตนโกสินทร์จะแบ่งออกเป็น3เมืองคือหลวงพระบางเวียงจันทร์และจำปาสักนะครับในสมัยที่เกิดเหตุการณ์เจ้าอนุวงศ์นะครับก็มีการอัญเชิญพระรูปสำคัญเนี่ยประจำเมืองมาอีก2องค์นะครับก็คือพระนะที่เรียกว่าพระบางพระพุทธรูปลาวก็มาอยู่บ้านเราเยอะนะครับพระบางนี้อยู่วัดจักรวรรดิตรงแถวแถวเยาวราชครับถนนจักรวรรดิ นะ พระแก้วเนี่ยอัญเชิญมาแล้วตั้งแต่ธนบุรีพระเจ้าตากสินแล้วนะครับนะส่วนพระแสนก็นะอัญเชิญมา
ตรงนี้จะมี คางคกสามขาครับ 1 2 3ครับ แต่ไม่มีขาที่4นะครับ มีการเอาเคล็ดนะครับ
อันนี้นะครับต่างลำดับนะครับเท่ากันเสมอกัน
ในโบสถ์มีทำพิธีอยู่ครับ ก็ เลยไม่ได้เข้าไปถ่าย ตรงนี้มีพระพุทธรูปทองคำโบราณสมัยสุโขทัยนะฮะ ทองเนื้อผสมนวโลหะปางมารวิชัย หน้าตัก160 เซนติเมตรนะฮะ หุ้มปูนพอกเอาไว้ แล้วก็เจอรอยกระเทาะ2499เจอรอยกระเทาะ แล้วเห็นเป็นเนื้อทองนะฮะ
องค์ข้างในยาว แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รูปความตกแต่งตรงนี้แหละเป็นหลวงพ่อทองคำเรียกว่าหลวงพ่อทองคำก็เป็นทองคำแต่ว่าเนื้อทองจะน้อยกว่าหลวงพ่อ สมัยวัดชาลี ไปตรงนี้เดียวกัน